ความกังวลต่างๆเนี่ยแน่นอนนะครับมันก็ ตกไปอยู่ในมือของอิสราเอล มันจะแตกต่างจากในช่วงเดือนเมษายน เพราะฉะนั้นหากว่าอิสราเอลจะมีการตอบโต้ใหญ่เนี่ยอันนี้ผมต้องฟันธงเลยนะเขาคงไปเล่นงาน ในภาคการทหารซะมากกว่า หากว่าเราจะใช้สุภาษิตเดิมๆนะครับก็คือตาต่อตาฟันต่อฟัน สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารทางด้านเขตตะวันออกกลางนำมาเสนอกันต่อนะครับโดยเฉพาะประเด็นที่เกิดขึ้นระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลก็ยังคงเป็นประเด็นควันหลงนะฮะ ที่เกี่ยวข้องกับการโจมตีของอิหร่านในวันนั้นพุ่งเป้ามาโจมตีฐานทัพอากาศ2แห่งนะฮะแล้วก็ศูนย์เรดาร์ยังรวมถึงหน่วยงานข่าวกรองมอสซาด แต่ว่าสิ่งที่สื่อต่างๆนั้นมีการโฟกัสเข้าไปนะครับก็จะอยู่ที่ฐานทัพอากาศเนวาทิม ฐานทัพอากาศตรงนี้นะครับที่ถูกมองว่า มันเป็นฐานทัพอากาศที่มีความสำคัญอย่างมากครับในฝั่งของอิสราเอลเพราะว่าฐานทัพตรงนี้จะเต็มไปด้วย ฝูงบินรบแบบ F-35I แล้วก็ยังมีเครื่องบินเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ การโจมตีของอิหร่านในวันนั้นก็ต้องยอมรับว่า ขีปนาวุธส่วนใหญ่นะครับมันก็ตกลงสู่เป้าหมายค่อนข้างที่จะมีความแม่นยำสามารถสร้างความเสียหายให้แก่อิสราเอลบ้างเป็นบางส่วน แต่ก็ ไม่ได้ทั้งหมดแล้วก็เป้าหมายที่อิหร่านเขาต้องการจะเล่นก็คือฝูงบิน F-35 แต่ท่านผู้ชมครับในวันนั้นเนี่ย มันก็มีกระแสข่าวว่า ก่อนที่ลูกขีปนาวุธจำนวน180ลูกครับมันจะพุ่งตรงมาถล่มฐานทัพแล้วก็เป้าหมายอื่นๆนี่นะฮะ อิสราเอลเขาได้ทำการส่งเครื่องบินแบบ F-35 ทั้งหมดนะฮะบินขึ้นสู่ท้องฟ้า เกือบจะทุกลำ แต่ก็มีบางส่วน ที่ยังไม่สามารถส่งขึ้นบินได้ครับก็เนื่องมาจากว่ามันอยู่ในขั้นตอนการซ่อมบำรุงรักษา ก็น่าจะมีคงค้างอยู่บ้างฮะทีนี้ภาพถ่ายดาวเทียมที่มันปรากฏนะฮะจากสื่อตะวันตกเนี่ยก็มีการบ่งชี้ให้เห็นนะฮะว่ามันมีโรงเก็บอากาศยาน บางแห่งเนี่ยนะฮะมันก็ได้รับความเสียหายต่อการถูกโจมตีครั้งนั้น แล้วก็ลูกขีปนาวุธส่วนใหญ่นะครับก็จะพุ่งตรงไปยังพื้นที่โล่งกว้าง แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดนะท่านผู้ชมการโจมตีครั้งนี้นะครับมันเป็นการแสดงให้เห็นถึง ศักยภาพขีปนาวุธของอิหร่านว่าพวกเขามีการพัฒนาไปเป็นอย่างดี อันนี้ไม่ได้อวยใครนะครับคือเราก็ดูไปตามเนื้อผ้าที่มันเห็น ขีปนาวุธเนี่ยนะฮะมันพุ่งตรงไปยังพื้นที่สนามบินได้ ในขณะที่ระบบป้องกันภัยอากาศของสหรัฐและอิสราเอล ตรงนี้ก็ต้องยอมรับอีกนะครับว่ามันไม่สามารถสกัดกั้นได้ทั้งหมดครับ สหรัฐอเมริกาก็เคยมีการประกาศปาว่าพวกเขามีระบบขีปนาวุธ Standard Missile 3 Missile 6 ในขณะที่อิสราเอลก็บอกว่าเขามี Arrow ครับทั้ง 2 ทั้ง 3 ถ้าจะวัดกันให้ดีเลยฮะระหว่างในช่วงเดือนเมษายนกับเดือนนี้ จริงๆแล้วนะครับอารมณ์ของอเมริกาและอิสราเอลเนี่ยเขามีความประสงค์ครับ ต้องการจะไปสกัดกั้นให้ได้ทั้งหมด คืออิหร่านเนี่ยยิงมา 180 ลูก สหรัฐอเมริกาและอิสราเอลก็คงอยากจะรวบทั้งหมดเลยฮะ 180 ลูกเนี่ยเพื่อต้องการไปลูบคมอิหร่าน เหมือนกับในช่วงเดือนเมษา แต่มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นท่านผู้ชม ขีปนาวุธส่วนใหญ่ที่อิหร่านเขากล่าวอ้างเนี่ย 90% นะครับมันตกลงสู่ภาคพื้นดิน ไปยังพื้นที่ฐานทัพ ตรงนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับอิหร่านว่าเขามีความประสงค์ชัดเจนหรือไม่ ที่อยากจะไปเล่นงานพวกคลังแสงหรือแม้แต่สถานที่จัดเก็บเครื่องบิน F-35 ทั้งหมดนะฮะ มันก็ยังมีข่าวที่ย้อนแย้ออกมาว่าทางฝั่งของอิสราเอลนะครับหลังจากที่ อิหร่านเนี่ยทำการยิงระบบขีปนาวุธมาแล้ว เขาได้มีการใช้พวกระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ต้องการไปเบี่ยงเบนระบบ GPS ภายในตัวนำวิถีของลูกขีปนาวุธนะครับ หรืออาจจะมีการใช้มาตรการอื่นๆที่ต้องการเบี่ยงเบนมันออกไป แต่ว่าภาพที่มันปรากฏให้เห็นเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมมันก็ยังคงตกไปยังพื้นที่ฐานทัพ และถ้าหากว่าเราจะมามโนภาพกันให้ดีนะฮะ หากว่าอิสราเอลมีการเปิดฉากโจมตีอิหร่าน อีกครั้งหนึ่ง และอิหร่านในคราวนี้นะครับเขาได้มีการประกาศว่าเป้าหมายที่เขาจะเล่นเนี่ย อาจจะไม่ได้เป็นฐานทัพอากาศแล้วนะ แล้วก็อาจจะไม่ได้เป็นเป้าหมายทางด้านการทหารแล้วนะแต่ท่านผู้ชมครับนึกภาพนะ เกิดลูกหัวรบเนี่ยมันไปตกลงใส่พื้นที่ที่เป็นพลเมืองเนี่ยอะไรมันจะเกิดขึ้น ไม่ต้องบรรยายฮะมันก็จะก่อเกิดความเสียหายเป็นอย่างมาก นี่ฮะสิ่งที่อิหร่านเนี่ยเขาต้องการจะสื่อว่าเขาเองก็มีการพัฒนาศักยภาพของหัวรบ ที่มันสามารถหลบหลีกจากระบบป้องกันภัยอากาศได้ตรงนี้ก็เป็นความจริงฮะ ไม่สามารถที่จะมาเบี่ยงเบนเส้นทางได้ เพราะฉะนั้นการตัดสินใจนะครับที่มาจากฝั่งของอิสราเอลเนี่ยต่ออิหร่านเขาก็ต้องวัดใจกัน คือหากว่าเขาไม่มีการดำเนินการโจมตีอิหร่าน ก็ต้องเสียหน้าครับ และถ้าดูจากสายตาของผู้นำอิสราเอลเนี่ยก็คือนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูมีการประกาศกร้าวว่าต้องเอาคืนให้ได้ ก็แปลว่าเขาต้องเอาคืนแต่ว่าเป้าหมายที่จะต้องเอาคืนเมื่อวานนี้ก็ได้มีการกล่าวถึงที่จัดเก็บเป็นคลังน้ำมันขนาดใหญ่ของอิหร่าน ตรงนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับอิหร่านว่า หากมีการโจมตีจริงๆอิหร่านจะมีการเล่นงานอย่างไร ถ้าหากว่าผมจะมีการประเมินเนี่ยนะฮะดูจากสายตาแล้วครับ อิหร่านเนี่ยคงไม่อยากจะไปพุ่งเป้านะครับเล่นงาน พลเมืองชาวอิสราเอลสักเท่าไหร่ แต่สิ่งที่อิหร่านต้องการเนี่ยก็ยังคงพุ่งเป้านะครับไปโจมตีฐานทัพซะมากกว่า โครงสร้างพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับทางทหารซะมากกว่า แล้วก็ยังรวมถึง ผลประโยชน์ของอิสราเอล นั่นก็คือในภาคอุตสาหกรรมหรือแม้แต่พวกพลังงาน ก็ยังคงเป็นเป้าหมายที่อิหร่านนั้นมีความต้องการ แล้วเรื่องนี้นะท่านผู้ชมจริงๆแล้วเนี่ยปูตินนะครับเคยได้มีการพูด กับผู้นำสูงสุดของอิหร่านว่าในความเป็นจริงนั้น เขาก็ต้องการขอร้องให้อิหร่านนะหากว่าจะมีการเข้าไปโจมตีเป้าหมายเนี่ย ขอให้มีการหลีกเลี่ยงเป้าหมายที่เป็นพลเรือน ไม่อยากจะพุ่งเป้าให้ไปโจมตี ควรจะมีการพุ่งเป้าไปโจมตีเป้าหมายอื่นๆ การโจมตีครั้งนี้นะครับมันได้เห็นสิ่งที่สำคัญ นั่นก็คืออิหร่านเนี่ยแสดงให้เห็นว่าการโจมตีอิสราเอลด้วยขีปนาวุธพิสัยไกลหลายลูก ความกังวลต่างๆเนี่ยแน่นอนนะครับมันก็ ตกไปอยู่ในมือของอิสราเอล มันจะแตกต่างจากในช่วงเดือนเมษายน เพราะฉะนั้นหากว่าอิสราเอลจะมีการตอบโต้ใหญ่เนี่ยอันนี้ผมต้องฟันธงเลยนะเขาคงไปเล่นงาน ในภาคการทหารซะมากกว่า หากว่าเราจะใช้สุภาษิตเดิมๆนะครับก็คือตาต่อตาฟันต่อฟัน เหมือนกับในช่วงเดือนเมษายนครับอิหร่านก็พุ่งเป้าไปโจมตีสนามบินนาวาทิมเนี่ยนะครับเหมือนเดิมก็คือเป็นเป้าหมายเดิมนี่แหละ แล้วก็ในช่วงเวลานั้นครับอิสราเอลเนี่ยก็พุ่งเป้าไปโจมตีระบบเรดาร์ของอิหร่านคราวนี้ก็เหมือนกันครับ อิสราเอลก็คงต้องพุ่งเป้าไปโจมตีโครงสร้างพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับทางทหารน่าจะเป็นเบอร์หนึ่งนะฮะส่วนเรื่องของแหล่งพลังงานเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็น choice ที่มาจากอเมริกาซะมากกว่าคืออเมริกาเนี่ยอยากจะให้อิสราเอลมีการเข้าไปโจมตี เรื่องของคลังน้ำมันโรงกลั่นน้ำมันเนี่ยมันก็เป็นความประสงค์ของอเมริกาอยู่แล้วครับในแง่ของการเข้าไปสยบ ไม่ให้อิหร่านนั้น เติบโตทางด้านเศรษฐกิจแต่ว่าเรื่องนี้นะครับอิสราเอลก็คงจะต้องมีความกังวลนะครับเขาก็ยังเป็นห่วงเรื่องของพื้นที่ประชาชน